สุดยอด อู้ไปแล้ว สีน้ำเงินเนี่ย อู้ นี่รถดูคันนี้ออกมาอีกแล้วเนี่ยอู้ ไปแล้ว สวยงามมากๆ โอ้ สุดยอดจริงๆ คันนี้สีเขียวเด่นมากๆเลยท่านผู้ชมเนี่ยเด่นมากๆดุมากๆเลย สุดยอดมาก สวยงามมากๆมากๆเลยท่านผู้ชม โอ้โหสวยงามมากๆเลย จับจับเลย เนาะ จอดโอ้โหดุมากจริงๆ แบบนี้ก็ได้บรรยากาศดีมากเลยท่านผู้ชม
Oh no!
สบายดีครับสบายดีครับเขยภูไทมาอีกแล้วเขยภูไทมาอีกแล้ว มื้อนี้เขยภูไทจะพามาเบิ่งรถหรูอยู่เซ็นทรัลเวิลด์รถหรูสปอร์ตซูเปอร์คาร์เด้อท่านผู้ชมเด้อเขยภูไทเขยภูไทคิดว่าน่าจะมีหลายคันมากๆเห็นบ่สังเกตเห็นบ่ท่านผู้ชมมีสีแดงสีดำสีน้ำเงินเนาะ ก็ท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อมื้อนี้ก็จะเป็นวันที่เก้าวันอาทิตย์มีนาคมสองห้าหกแปดเด้อท่านผู้ชมเด้อ อยู่เซ็นทรัลเวิลด์มีรถหรูซุปเปอร์คาร์เด้อคือจะพาไปเบิ่งใกล้ๆเนาะไปเบิ่ง เลยว่า จะสวยงามขนาดไหนเนาะ อู้สุดยอดมากๆสีแดงสีดำสีน้ำเงินเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห สวยงามสวยงาม ก็มีเจ้าหน้าที่เด้อท่านผู้ชมเด้อ เจ้าหน้าที่ย่าง ย่างดูแลความปลอดภัยอยู่นี่นะ ว้าวอยู่เซ็นทรัลเวิลด์มีรถหรู ซุปเปอร์คาร์เด้อท่านผู้ชมเด้อ สวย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 งามจริงๆนี่คือบรรยากาศรถหรูอยู่เซ็นทรัลเวิลด์เนาะ มื้อนี้วันอาทิตย์เป็นโอกาสดีมากๆเคยไทยมาเบิ่งมาเห็นนี่ สุดยอดจริงๆซุปเปอร์คาร์เด้อท่านผู้ชมเด้อ โว้มีรถไฟฟ้าวิ่งด้วยข้างบนนะ สุดยอดจริงๆเดี๋ยวเดินไปข้างหน้าเนาะน่าจะมีเยอะเยอะอยู่ เนี่ยรถหรูคันนี้กำลังวิ่งมาเนี่ย น่ารักจังเลย สุดยอด อู้ไปแล้ว อู้ซุปเปอร์คาร์ซุปเปอร์คาร์ รู้สึกว่า เขาเจ้ากำลังเตรียมของจัดงานอยู่เด้อท่านผู้ชมเด้ออยู่ทางเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยจะมีรถหรูหลายคันมากๆ แต่บ่ฮู้ว่าจัดฮอดมื้อใดถึงมื้อใดเนาะ เนี่ยรถหรูคันนี้ก็ออกมาอีกแล้วท่านผู้ชมสีฟ้าสีน้ำเงิน โอ้ เยี่ยมมาก ไปอีกแล้วนู่น สุดยอดจริงๆ อยู่เซ็นทรัลเวิลด์ ล่าสุดๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ อัปเดตล่าสุด อันนี้ น่าจะ น่าจะเข้าไปไม่ได้นะ โนโนเขาบอกว่าอะไรนะ อู้ รถหรูเยอะมาก น่าจะถ่ายได้นะ ก็มีหลายคันมากๆท่านผู้ชมน่าจะเป็นอุ้ย สิบยี่สิบคันนู่นแหละ เยอะจริงๆเดี๋ยวเขาจะเวียนถ่ายเด้อท่านผู้ชมเด้อ เวียนถ่ายให้ดูเนาะ อัปเดตล่าสุดเด้อท่านผู้ชมเด้อ เนี่ยสีเทาเนี่ยกำลังจะออกมา เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน อู้อู้อู้ อันนี้ดูก่อนท่านผู้ชมเนี่ย รถดูคันนี้ออกมาอีกแล้วเนี่ยโอ้ ไปแล้ว สุดยอดจริงๆ นี่ก็มาอีกท่านผู้ชมเนี่ย โอ้ อันนี้เจ็ดศูนย์เนาะ สวยงามมากๆ โอ้ สุดยอดจริงๆ ไปแล้ว คันนี้สีเขียวเด่นมากๆเลยท่านผู้ชมเนี่ย เด่นมากๆดุมากๆเลย โอ้ สุดยอดจริงๆหลายคันมากๆเลยเนี่ยปอเซ่หรือเปล่านะ สุดยอดจริงๆเยอะมากๆ ก็จะมีหลายคันมากๆท่านผู้ชม นี่คือเคยไทยอัปเดตล่าสุดวันอาทิตย์เด้อท่านผู้ชมเด้อนี่วันที่เก้านะ เคยไทยจะให้ดูรถหรูเขาจะเอารถหรูมามาโซ่อีกแล้วนะอยู่เซ็นทรัลเวิลด์เนาะ โอ้โห เยอะมากๆกำลังเตรียมของเด้อท่านผู้ชมเด้อว่าหรือว่าเขาจัดงานเสร็จแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วท่านผู้ชมเนี่ยสีขาวเนี่ย โอ้รถหรูแต่เคยไทยก็ ไม่รู้ว่ายี่ห้อยังเนาะไปแล้วท่านผู้ชมนี่ สุดยอดมาก อันนี้ก็จะเห็นชาวต่างชาติเนาะเขาเจ้าเดินไปเดินมา อยู่ทางเซ็นทรัลเวิลด์เดินออกมาจากเซ็นทรัลเวิลด์เด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็เคยไทยจะพาย่างเลาะย่างชมไปก่อนเนาะ แต่ยี่ห้อรถก็น่าจะเป็น ปอร์เช่เยอะมากเนาะ ท่านผู้ชม เคยไทยคิดว่าน่าจะเป็นปอร์เช่แน่ๆเลยท่านผู้ชม เนาะ อันนี้ก็คืออัปเดตล่าสุดเด้อท่านผู้ชม ก็สีเขียวเด่นมากๆท่านผู้ชม สุดยอดจริงๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองเนาะเปิดหลังคาได้เนี่ยสวยงามจริงๆ สวยงามมากๆ อันนี้เอาเขาจะเอามาประกวด หรือว่า เอามาทำอะไรก็ไม่รู้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็ใช่ก็ถ่ายไป บังเอิญมาเจอเนาะบังเอิญมาเห็นเด้อท่านผู้ชมเด้อ ช่วงตอนกลางวันน่าจะแดดน่าจะแดดแรงมากๆเด้อท่านผู้ชม รุ่นนี้ก็น่ารักจริงๆ โอ้โหสวยงามมากๆเลยท่านผู้ชม ให้มาดูสีเหลืองนี่ก็จะเป็นคลาสสิกมากๆเลยท่านผู้ชมเนี่ย โอ้โหสวยงามมากๆเลย นะ อันนี้ก็จะมีสีขาวด้วย สีขาวนี่ก็สุดยอด มีแต่คันสวยๆงามๆนะท่านผู้ชมเดิน มีแต่รุ่นแจ๋วๆจับๆเลย เนาะ อันนี้ก็สุดสีดำเนาะ สีดำ สีดำนี่ก็สุดเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นสี สีขาวด้วยท่านผู้ชมก็สุดเหมือนกันด้วยท่านผู้ชม อู้ก็มีหลายคันมากๆเยอะมากๆนะ ตอนนี้ก็จะเป็นฝรั่งเข้ามาดูเนาะ เข้ามาดูรถหรูรถ น่าจะเป็นรถเขาเจ้าเนาะ โอ้ <laughs> อันนี้ชาวฝรั่งเขาจะมาดูนะ เขาจะจะมีบัสด้วยหรือเปล่า เขามาดูนะ จอด โอ้โห ดุมากจริงๆ แบบนี้ก็ได้บรรยากาศดีมากเลยท่านผู้ชม โอ้ เขยภูไทก็หามุมสวยๆงามๆให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะ สวยงามมากท่านผู้ชม สวยงามจริงๆ โอ้โห รุ่นนี้รุ่นนี้หาชมยากเลยท่านผู้ชมนะ หาชมยากมากเลยเนี่ยเคยเคยใส่ก็บังเอิญมาเจอเด้อท่านผู้ชมเด้อเป็นงานประกวดยังเก่าบอลู่เนาะ ก็จะเห็นแบบนี้นะเออท่านผู้ชมเด้อ สุดยอดสุดยอด รถหรูรถหรูเด้อท่านผู้ชมเด้อ เคยใส่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เนาะ คลิปนี้เคยจะขอลาจบสำนี้ก่อนพอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ